สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแรงบันดาลใจมาจากการเข้าไปดูคลิปของพี่เอเทนเทนอานนท์ Prince of Marketing นะคะ ซึ่งพี่เอเทนลงคลิปไปน่าจะเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พศ 2563 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาการขายและการตลาด สำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับ Marketing เพิ่มเติมนะคะ ก็ไปติดตามที่เพจของพี่เอเทนอานนท์ได้เลยนะคะ อันนี้สิ่งที่นิ้งตกผลึกจากพี่เอเทนนะคะ ก็คือพี่เอเทนบอกว่าการที่เราจะออกมาขายของอะไรสักอย่างอะสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว จากที่เคยทำออฟไลน์นะคะ การขายแบบออฟไลน์แบบมีหน้าร้านปกติอย่างเช่นขายตามห้างอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผลเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าคนไม่เดินห้างกัน ในยุคนี้นะคะ New Normal ของคนก็คือคนจะตัดสินใจซื้อจากออนไลน์มากขึ้นนะคะ ดังนั้นพี่เอทินก็เลย motivate ให้ทุกคนนะคะ ออกมาทำออนไลน์ค่ะ ออกมาทำเพจ ออกมาทำ YouTube เป็นของตัวเองนะคะลำดับแรกเลย ถ้าเกิดเรามีของหรือว่ามีสินค้าหรือบริการอะไรที่เราจะขายนะคะ การขายทื่อๆอย่างเดียว เอาแต่โพสต์ขายหรือยิง ad นะคะ มันเป็นวิธีการที่ล้าสมัยแล้วกำลังไปแล้วนะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นว่าการที่แม่ค้าหรือพ่อค้าคนไหนนะคะ เอาแต่ขายขายขายนะคะ เวลามีลูกค้าเข้ามาที่ร้านคุณก็เอาแต่เสนอขายเสนอขายอย่างเดียวนะคะ จะมีลูกค้าเพียง 3% เท่านั้นนะคะ ที่อาจจะเข้ามาถามหรือสนใจซื้อสินค้าคุณนะคะ ดังนั้นแล้วในทางกลับกันพี่เอเทนบอกว่าถ้าเอาสิ่งนี้มาทำใน Facebook เหมือนกันก็คือมัวแต่ยิง ad นะคะ ก็เท่ากับว่าคุณจะไล่ลูกค้าไปจากร้านของคุณเนี่ย 97% ส่วนจะปิดการขายได้หรือไม่ได้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือจะต้องออกมาทำคอนเทนต์ในลักษณะของการให้ความรู้ ให้วิธีการและให้ข้อมูลกับผู้ซื้อนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินขายเพชรนะคะ
เช่นใจ
การที่เรามีเพชรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเอาแต่เสนอขาย แต่เราจะต้องให้ข้อมูลลูกค้าด้วยนะคะว่าการวิธีการดูเพชรดูยังไงราคาเพชรแบบไหนที่ถูกหรือแพงนะคะ แหล่งเพชรมาจากที่ไหนบ้าง ก็คือการให้ข้อมูลให้วิธีการนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจก่อนนะคะ เมื่อลูกค้ามีข้อมูลที่เพียงพอ อำนาจในการตัดสินใจก็จะเป็นของลูกค้านะคะ ไม่ใช่เอาแต่ว่ามีเพชรแล้วจะเอาไปยัดเยียดขายให้ลูกค้าแบบที่ 3% เขาทำกันนะคะ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเรากำลังไล่ลูกค้าอีก 97% ทางอ้อมให้ออกไปจากเรานะคะ แต่กลับกันถ้าเกิดเราให้ข้อมูลให้คอนเทนต์ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เมื่อเขาได้รับข้อมูลที่เพียงพอและพอใจนะคะ เขาอาจจะตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนะคะ นี่คือการเป็นการให้อีกแบบหนึ่งก็คือให้อิสรภาพในการตัดสินใจแก่ลูกค้านะคะ พี่เอเทนบอกว่าถ้าเกิดเราเริ่มมาทำแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการปรับตัว กับการตลาดยุคใหม่นะคะ รับรองว่าจะขายดีขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็จะเป็นการให้และเป็นการแบ่งปันให้กับด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอนเทนต์ดีๆ ข้อมูลดีๆ จากพี่เอเทนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าถ้าเกิดเรามีสินค้าอะไร เราอยากขายอะไร เราต้องออกมาให้ข้อมูล ให้ความรู้ให้วิธีการคนก่อนนะคะ ถ้าเกิดคน ได้ข้อมูลจากเราไปแล้ว เขาก็จะ มีข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะคะ และแถมเป็นการทำให้เขาได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก็ขอบคุณพี่เอเทนมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ